แมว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 อุ้ยเอ้ยอ่ะไอ้เอ้ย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 มามามาเอานี่มามามาเอานี่โอ้ โอ้ อายา
คำเตือน อย่าดูถ้าคุณมีภาระทางการเงิน เพราะคลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ขอบคุณครับ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการแมวนำโชคนะครับผมวันนี้เรากลับมากันในเกมแปะแมวกันอีกแล้วเนาะ ไม่ต้องพูดร่ำทำเพลงกันเลยดีกว่าทุกคนเนาะ <laughs> เอาละ ก็ฝากกดไลค์ subscribe และกดแชร์กันด้วยล่ะถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่กดกระดิ่งนะครับท่านผู้ชมย่าโอเคป่ะ โอเคแล้วก็ เตรียมลุยกันเลยนะครับผมกับทุน100นะครับผม ช่องผมทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้ทำตามหรือลอกเลียนแบบนะครับโอเคป่ะโอเคเนาะ <laughs> โอเคก็หลังจากที่เรามันมี patch ใหม่มาแล้วเราก็ต้องลองดูว่ามันจะติดหรือเปล่ามันจะติดได้ดีกว่านี้หรือเปล่า เอาเป็นว่าเดี๋ยว patch นี้เดี๋ยวลอง นี่คือ patch ใหม่ใช่ไหมเราจะลองเล่นอีกแบบนึงคือเดี๋ยวถ้าเกิดได้แมวแล้วอ่ะเราจะลอง กดอีกสักหน่อยนึงเพื่อรอแมวสักหน่อยแล้วกัน ความคิดดีนะ แต่คือถ้าให้พูดแล้วก็ แมวมาละแต่ไม่ได้มาแบบเยอะๆมาตัวเดียวถ้าให้พูดแล้วก็ ผมลงคลิปทุกวันตอน6 โมงเย็นนะครับผมลงคลิปทุกวัน6 โมงเย็นนะครับสามารถรอดูกันได้เลยเนาะ ถ้าไม่ว่าอะไรก็ฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะคอมที่ดูใหม่นะ คลิปเก่าก็มีให้ดูนะไอ้ยะเลยอ่ะ <laughs> ช่วงหลังนี้ผมไม่ค่อยมีไอเดียทำไอ้คลิปเนี่ยผมตัดมาตัดง่ายนะจริงๆตัดง่ายมากเพราะผมไม่ต้องทำอะไรอยู่แล้วไงแค่แบบลงมาใส่หน้าใส่หลังแล้วใส่เอฟเฟกต์นิดหน่อยแค่นั้นแหละ แต่ที่มันรู้สึกว่าเวลาผมทำมันยากจริงๆก็คือคงเป็นหน้าปกหน้าปกยากหน้าปกมันคิดไม่ออก <laughs> ไปครับ เดี๋ยวเรารอเก็บเราเพิ่งเสีย600ไปเราได้600คืนมาเนาะเราเล่น100ก่อน ดูว่าเราจะได้อู้ จะได้เลยเฮไม่จะหมดแล้วสิอีกไป มารอบนี้เรามาติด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  ไม่ติดไม่เหรอไม่เลยไม่เลย ช่างมันไปต่อครับผมท่านผู้ชม โอ้ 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 my god ไป ไม่เลยแฮะไม่ติดไม่เป็นไรไปต่อ ก็มีลิงก์ก็ แต่ถ้าอยากเล่นถ้าคนมีสนใจหรืออยากเล่นก็ลองไปให้ LINE แอดด้านล่างหรือ LINE แอดนะ บนมุมขวาจอได้เลยมุมซ้ายจอได้เลยครับผมลองดู ถ้าคิดว่าแน่คิดว่าแน่ก็ลองดูจริงๆถ้าคิดว่าฝีมือเท่าผมแล้วก็นะ ฝีมือของผมเนี่ยระดับมือพักการจับวางจับวางได้ทุกครั้งเลยละ เชื่อหรือเปล่าล่ะ <laughs> หมูชิบหาย อะระ วันนี้ก็เหมือนฝนจะตกอีกแล้วแฮะแต่ก็ไม่ตก ไปต่อโอ้จะได้ไป คือเมื่อวานเนี่ยผมคือแบบเมื่อเช้าคือตากผ้าไว้ คือตากผ้าทิ้งไว้แหละตอนเช้าอะไรเงี้ย แล้วพอตอนเที่ยงมาฝนตกพระเจ้าเก็บผ้าแทบไม่ทัน พอเก็บเสร็จปุ๊บนั่นแหละโอ้ยฝนหยุดตกเลยท่านผู้ชม คือแบบตกทำไมอ่ะ โอ้แมว ก็คือเดี๋ยวผมบอกก่อนว่า100เนี่ยเพดานที่ผมตั้ง limit เอาไว้คืออยู่ที่5นะ 2.5 กับ5นี่คือเพดานที่ผมตั้งเอาไว้ นั่นแหละนะ ก็ประมาณนั้นแหละ 2.5 เพดานมันคือเพดานของมัน อู้อะไรอะแมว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 อุ้ยเอ้ยอ่ะ ไอ้ผมบอกครับท่านผู้ชมว่า patch ใหม่มันติดง่าย อันนี้ผมยังไม่ได้ลองเล่นช่วงเช้านะผมได้เล่นแค่ช่วงประมาณเย็นๆช่วงเย็นๆ5 โมง 6 โมงนะจริงๆช่วงเวลาช่วงนี้เลย วันนี้นะ โอ้ มัน5 โมงกว่าๆโอ้โหโอ้โห เราต้องลองดูกันนะครับว่าจะ ได้แค่ไหนกันเชียว ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นหัวใจไม่เสียใจ โอ้เราต้องได้40 60โอเคกำไรได้ทุนคืนแล้ว ตอนนี้เราได้ทุนคืนแล้วนะครับท่านผู้ชม14โอ้ใช่ได้ ก็กำไรแล้วนะ แต่ไม่รู้กำไรได้เยอะหรือเปล่าต้องลองดูว่ากำไรถ้าไก่แตกอะคือกำไรได้เยอะนะถ้าเกิดไก่แตกเนี่ยแต่ต้องลองดูแต่ต้องรอดูอีกที โอ้เท่าไหร่แล้วเนี่ย14 14คือ100 200เอ้ยอย่างนั้นกำไรก็ได้สัก100 200 300ก็ยังดี แต่ถ้าเกิดได้เกิน300เนี่ยผมก็จะหยุดเลยนะจริงๆแต่ต้องดูก่อน แต่ผมตั้งเป้าไว้แล้วว่าวันนี้ต้องมีแมวแตก2รอบนะครับต้องลองดูกัน ว่าจะแตกหรือเปล่าโอเคป่ะ ถ้าจะ อีก50อีก50อีก50เริ่มต้นที่น้อยเหรอก็น่าจะได้สัก14หรือ มาแล้วสุดท้ายได้เท่าไหร่ ปืนขึ้นมาอีกขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปอ่ะขึ้นไปแล้วครับผมตอนนี้ขึ้นไป317 บาท ได้น้อยอ่ะเอาจริงได้น้อยกำไร200เองอ่ะมา200กว่าเอง นี่259 259.10มันน้อยว่ะไปต่อดีกว่า ไปที่ เรามีตั้ง คราวนี้เราเอาสัก5ไหม5แล้วกัน เดี๋ยว5ก่อนแล้วค่อยขึ้นแล้วกันปึ๊บเป็น10เนี่ย โอเคแล้วก็กด10ไปเรื่อยครับผมรอดูว่าจะติดหรือเปล่านะครับ โอ้ยมาเรามีเรามาติด ไม่ มันจะง่ายเกินไปเปล่า แกคิดง่ายเกินไปหรือเปล่า ที่จะแพทใหม่แต่มันก็ติดยากเหมือนกันนะ ต้องรอดูครับว่าแพทใหม่จะติดหรือเปล่า ว้าวไปต่อ อู้เปะไอ้แมว แมวนำโชคมันต้องนำโชคมาให้เราสิถูกไหม โอ้แมวอีกแล้วนะครับพระเจ้า แมวกระเปะ แมวกระเบร โอ้ว้าว ก็ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งครับผมว่า ผมลงคลิปทุกวันตอน6 โมงนะครับป้าอ้าวไม่ติดแฮะ โอ้ว้าว ดูสิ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  ฮะ เอ้ยเราเอ้ยสังเกตเนี่ยเราได้เอ้ยเราได้กำไรเราเพิ่งได้กำไรมาเรื่อยๆนี่หว่าเราได้เรื่อยๆนี่หว่ายังไม่เสียเลย ถือว่าดี มั้ง จริงมันคือภาพลวงตานะจริง รีบอย่าไปเชื่อในภาพลวงตาของอย่าไปเชื่อในภาพลวงตาของมัน
ว้าว
เอาละดูสิ โอ้ว้าว50เนี่ยโอ้400แล้วท่านผู้ชม400แล้วนะครับท่านผู้ชมโอ้ เกือบ400แล้วไปต่อ เราจะไปต่อครับผมถึงทุกครั้งที่ผมพูดว่าเล่นและอย่าโลภนะครับแต่วันนี้ผมขอสักวันหนึ่งแล้วกันเนาะ ขอเถอะนะสักวันหนึ่งขอสักวันหนึ่งที่ฉันได้ปลดปล่อย หน่อยสัก2 รอบต่อวันก็โอเคอยากลองดูซิว่า2 รอบต่อวันมันจะติดจะได้หรือเปล่าครับ <laughs> ไปต่อไป โอ้ว้าวใช้ได้แฮะ ฮ่า โอ้ ถือว่าโอเค ถือว่าโอเคนะโอ้ มันดูเหมือนจะโอเคนะแต่ก็ไม่ ไม่เป็นไรไปต่อได้ครับ โอ้ว้าว ว้าว มีเหมือนมีคนคือผมเห็นคนถามสูตรผมอยู่ก็คือ ยิงสูตรผมก็ไม่ค่อยมีอะไรหรอกก็คือกด2 5แล้วก็10ประมาณนี้ไล่ไปเรื่อยอ่ะ ตอนนี้ก็ผมค้างอยู่ที่10คือผมไม่กล้ากดสูงมากกว่านี้ จริงผมไม่กล้าสูงมากกว่านี้ ช่วงนี้เนาะก็ต้องช่วงนี้ก็ ต้องเข้าใจหน่อยว่ากดสูงมันกดสูงสูงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไปก็ ไม่ติดฮะ โอ้ไป ว่ะหายไป100แล้วนี่ว่า แมว มากันไม่มากันแบบ ชูแบบเยอะๆเลย3ตัว มาตัวเดียวอีกแล้ว ไปต่อ โอ้ว้าว เว้ย เดี๋ยวเงินตรงนี้เราก็จะเอาเงินตรงนี้ไปเก็บในส่วนหนึ่งนะครับผมที่เดี๋ยวเราวัน เดี๋ยวประมาณวันเสาร์เรามาไลฟ์สดคุยกันดีกว่าเนาะทุน 1,000 ใช้ทุน 1,000 ก็ฝากถ้าอยากจะดูก็ฝากกดไลค์นะครับผมขอเพิ่มขอได้สัก10ไลค์ก็โอเคนะ ก็โอเคเลย10ไลค์ก็โอเคเลยโอเค ว้าว14 14ไปแล้วนะครับผมมันจะหมดหรือเปล่า ก็ตอนนี้เราก็ใช้เรายังใช้กำไรอยู่เนาะมัน เดี๋ยวเล่นสักหนึ่งสัก100แล้วค่อยพอแล้วกัน
ว้าว
มันเราลงแค่100เดียวเราไม่ได้เสียเราเมื่อวานเราได้ตั้ง600ใช่ป่ะเดี๋ยวแค่100เดียวไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวหาใหม่ได้ จะหาเงินมาได้กว่าอะไรนะจริงๆคือช่วงนี้กดเก็บตังค์ไม่ค่อยอยู่เลยจริงเก็บตังค์ไม่ค่อยอยู่ ไปเอ้ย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 มามามาเอามีมามามาเอาดิโอ้ โอ้ อายา ไฮยาติดแล้วเย่ ติดแล้วชีไฮยายา ไฮยายาลือ ติดแล้ว ติดแล้วโอ้โหติด2รอบแฮะบอกแล้วแพทใหม่กำลังแพทใหม่มันกำลังมาแพทใหม่อ่ะ โอ้โห เผลอกดไม่อะไรได้เหมือนกัน ไป นี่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  ถ้าเรียงกันไก่แตกแล้วเนี่ย เมื่อกี้อ่างเปามาเรียงอ่างเปามาเรียงกันอะแตกแบบ แล้ววันนี้จะไก่แตกหรือเปล่ามันดูกันนะครับโอ้ดีเลยฮะเป็นร้อยเลย ฟึบได้คืนมาแล้วท่านผู้ชมกำไรแล้ว ก็เนาะจากกำไร100 300 200 300กว่าบาทเราได้กำไรมาเป็น จากที่เราได้เมื่อกี้เราได้กำไรประมาณ200ตอนนี้เราได้เยอะขึ้นละ โอเคเดี๋ยวจบตอนนี้เดี๋ยวหมดตรงนี้คงเราต้องพอแล้วครับผมไม่โลภไปมากกว่านี้ดีกว่า แค่นี้เราก็โลภเกินไปละอันนี้ก็เสี่ยงเกิน เสี่ยงจนจะหมดตัวแล้วเราก็อย่า พอแค่นี้ดีกว่าเนาะ โอ้ว้าว โอ้ว้าว ไปอีกไม่อีกขออีกไม่อีกลายอีกไม่ มาอีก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 สัวสัวมาอีก มาอีกนะสัว อีอ้วนนี่มันขี้งกจังฮะ ปึ๊บแหม รอบสุดท้ายเท่าไหร่50ยังดี50ก็โอเคโอ้63ปึ๊บปึ๊บ600ไปได้ประมาณ600นะครับ600.8ถามว่าดีไหมอย่างนั้นเดี๋ยว600.8ถือว่าโอเคเลยนะจากที่เราได้กำไรแค่ประมาณ200 300กว่าบาท ประมาณ200เนาะแล้วกำไรมัน200กว่าบาทใช่ไหม นี่เราได้กำไรอยู่ที่ประมาณ704 บาทจุด10ก็ ถือว่าโอเคนะ700อ่ะกำไร700แบบต่อวันเอ้ยที่ได้มาก็ถือว่าโอเคนะ เราเก็บตรงนี้เดี๋ยวเราเก็บส่วนนี้ไป รอวันเสาร์ดีกว่าลงเยอะๆเนาะมาไหม ก็ ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับผมมาที่เรียงต้องแพ้ลาเพราะลาไปก่อนขอบคุณครับ